ปีพ.ศ. 2415 นะฮะซึ่งมีการพบ แร่ทองคำที่บริเวณบ้านบ่อทองนะตำบลโนนสังปัจจุบันนี้คือที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนี่ ในสมัยนั้นมีเรื่องเล่ากันว่า ชาวบ้านนี่พบทองคำจากรูปู นะฮะแล้วก็จากนั้นก็ได้ทำการขุดแล้วก็ล่อนเอาทองไปขายความแตกขึ้นมีชาวจีนและชาวบ้านคนไทยไปขุดหาทองกันอย่างมากมายจนความทราบมาถึงในกรุงพระองค์ท่านก็ได้โปรด ให้พระปรีชากลการหรือนายสำอางอมาตยกุลซึ่งเป็นเจ้าเมืองปราจีนสมัยนั้น นะฮะ ไปทำการ ขุดหาทอง ในบริเวณนี้ ซึ่งได้มีการพัฒนาจนทำ เหมืองกันเป็นล่ำเป็นสันอยู่
ในปัจจุบัน แม้ประเทศไทยจะยังไม่มีเหมืองแร่ขนาดใหญ่ แต่ทองคำ ก็ถูกค้นพบในหลาย ๆ แหล่ง เช่นที่บางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์หรือโต๊ะโมะจังหวัดนราธิวาส และในอีกหลาย ๆ แห่ง รวมทั้งในเขตอำเภอปากชมจังหวัดเลย ที่ผมได้มีโอกาสคุยกับท่านนายอำเภอที่นั่นด้วย เศษทองที่ปะปนอยู่กับกรวดหินในลำธารนี่เอง ที่ทำให้ชาวบ้านมีรายได้เพิ่มขึ้น นอกเหนือจากงานประจำที่ทำอยู่
คือเท่าที่สำรวจพบนะครับที่อำเภอปากชมนะครับแล้วก็เชียงคานบางแห่งนะครับ
ปากชมนี่อยู่ไกลจากจังหวัด
ไกลจังหวัดประมาณ90 กิโลเมตรครับ
ติดแม่น้ำโขงเลย
ครับติดแม่น้ำโขงครับ
ฮะแล้วเขาว่ากันหน้าไหนฮะ
โดยมากเป็นหน้าแล้งครับตั้งแต่กุมภามีนาเมษานะครับ
ชาวบ้านทั่วไปร่อน
ชาวบ้านทั่วไปเลยครับเพราะหน้าแล้งน้ำโขงมันจะลดน้อยลง แล้วตามสถานที่ที่บ้านที่อยู่ริมตลิ่งนะครับ จะเป็นหาดทรายแล้วก็จะมาร่อนกันเป็นกลุ่มก้อนนะ
มันก็ทำนากันน่ะ
เหมือนกับทำนากันครับ
ฮะเอ๊ะแต่คราวนี้มันไม่ใช่ทำนาทำนาเนี่ยมันเกี่ยวข้าวแล้วก็ แบ่งกงสีอะไรแล้วทองเนี่ยมันของมีค่าเนี่ยก็
ครับ
ใครได้ใครคนนั้นก็เอาไปแหละ
เขาใครได้ของใครของมันนะครับ
ของใครของมัน อ๋อครับผม แล้วทองที่ได้แต่ละฤดูกาลเนี่ยเยอะไหมฮะท่านอำเภอ
วันหนึ่งนะครับ คนหนึ่งที่ได้นะต่อคนนะครับก็ขายได้ประมาณ80
ต่อคน
บาทถึง 100 บาทเงินไทยนะฮะ
ฮะ
ทางพ่อค้าทางจังหวัดเลยเชียงคานจะไปซื้อ
ก็เป็นอันว่าทองคำที่พบในประเทศเรานั้น ไม่เพียงพอขนาดที่เราจะสามารถนำมาทำเป็นเครื่องประดับหรือเครื่องมือเครื่องใช้อื่นๆสำหรับคนทั้งประเทศได้ ทองรูปพรรณเท่าที่เราพบเห็นอยู่ทั่วไปนั้น จึงได้มาจากตลาดค้าทองคำจากต่างประเทศเสียเป็นส่วนใหญ่ และมีการผลัดเปลี่ยนมือกันอยู่อย่างไม่รู้จบ การถ่ายทอดสิ่งล้ำค่าทางวัตถุ จากมือหนึ่งไปสู่อีกมือหนึ่งทำให้ผมฉุกคิดขึ้นมาว่า วันนี้จะยังมีงานฝีมือประณีตตามแบบฉบับของช่างทองรุ่นเก่าอยู่อีกไหม ยิ่งนึกถึงภาพเครื่องทองที่ขุดได้จากกรุวัดราชบูรณะ ก็ทำให้ผมยิ่งอยากจะลองค้นหายอดฝีมือดูสักที มาถึงที่พระนครคีรี หรือเขาวังแห่งนี้ ทุกคนก็คงจะทราบกันแล้วนะครับว่าขณะนี้เรากำลังอยู่ในเขตของจังหวัดเพชรบุรีนี่เอง ตอนนี้ผมกำลังเล่นบทนักสืบครับ ก็ข่าวว่าเมืองเพชรมีช่างทองฝีมือดี ผมก็ต้องมาค้นหาดูสักทีเผื่อว่าจะได้ของขวัญปีใหม่ชิ้นพิเศษสำหรับคุณป้าทองจริงๆ แต่เดี๋ยวนะครับ ก่อนที่เราจะไปพบช่างฝีมือคนที่ว่า ผมอยากจะพาท่านผู้ชม มายังวัดใหญ่สุวรรณาราม ซึ่งตั้งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองเพชรบุรีนี่เอง สิ่งที่ผมอยากให้เห็น ก็คือลายรดน้ำสีทองอร่าม ที่อยู่บนเสาในศาลาการประเรียนเก่าแก่ของวัด เชื่อกันว่าวัดแห่งนี้สร้างขึ้นก่อนพุทธศักราช 2100 ซึ่งตรงกับสมัยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชซะอีก ความงดงามของวัดใหญ่สุวรรณารามทำให้ผมแน่ใจว่าที่เมืองเพชรแห่งนี้จะต้องมีช่างทองฝีมือดีอยู่อย่างแน่นอน ผมตามรอยช่างฝีมือเมืองเพชรมาที่วิทยาลัยครูเพชรบุรี และที่นี่ผมก็ได้พบกับอาจารย์โฉมยงโต๊ะทอง หัวหน้าภาควิชาภาษาต่างประเทศของวิทยาลัย อย่าเพิ่งแปลกใจนะครับว่าวิชาที่อาจารย์สอนจะมาเกี่ยวกับช่างทองของเราได้อย่างไร แต่ท่านผู้ชมครับ ดูนี่สิครับ งานฝีมือเหล่านี้นี่เอง ที่ทำให้ผมต้องมาคุยกับอาจารย์ว่าอาจารย์ไปได้มาจากไหน
แต่เริ่มมาบรรจุที่นี่เมื่อปี 2513 นะคะ ก็พอมีเงินเดือนก็อยากจะนำเงินเดือนเนี่ยไปซื้อทอง อยากจะเจียดเงินไปซื้อทองนะคะ ก็ไปติดต่อขอช่างทอง ซึ่งทราบว่าป้าเนื่องเนี่ยเป็นช่างฝีมือที่นี่ ก็ไปเริ่มทำความรู้จักแล้วก็ไปสั่งทำทองที่ป้าเนื่อง ตั้งแต่นั้นมา งานของป้าเนื่องเป็นงานที่ละเอียดมากนะคะ เป็นงานที่ละเอียดมาก แล้วป้าก็จะระวังมากเลยในการที่จะทำของออกมาแต่ละชิ้น เนื่องจากว่า ป้าเป็นศิลปินมากกว่าที่จะเป็นช่างทองนะคะ เพราะงั้นทำเนี่ยต้องทำให้ด้วยใจรักด้วยความพอใจ แล้วก็ต้องตั้งใจทำให้มันดีจริง อย่างจะเห็นว่าบางชิ้นเนี่ยถ้าทำแล้วเนี่ยป้าสังเกตดูว่าไม่ใช้เนี่ยนะคะ ป้าก็จะถามว่าทำไมไม่ใช้ให้เอามาคืน แล้วจะรื้อจะทำให้ใหม่อย่างเงี้ยนะคะ เพราะงั้นงานของป้าแต่ละชิ้นจะละเอียดสวยงามมากๆ แล้วก็ทนทานแข็งแรงเมื่อเทียบกับบางชิ้น ซึ่งสมัยปัจจุบันเนี่ยช่างสมัยปัจจุบันก็สามารถทำได้นะคะ งานของป้าบางชิ้นเนี่ยแต่จะไม่เหมือนกัน ความแข็งแรงจะไม่เหมือนกัน ค่ะ อันนี้สร้อยอันนี้เรียกว่าสร้อยหกเสานะคะ ป้าจะถักนะคะโดยการตัดเป็นห่วงกลมๆ แล้วก็ค่อยๆสอดทีละนิดทีละนิดนะคะ ในแต่ละวันเนี่ยป้าจะทำได้ประมาณสัก2นิ้วเท่านั้นเองนะคะ ตรงนี้เป็น สร้อยนะคะ ส่วนอันนี้คือจี้ที่เล่าให้ฟังว่าป้าทำลำบากมากเลยทีเดียว เพราะป้าจะต้องค่อยๆ เผาให้ทองร้อน แล้วก็ค่อยๆเจาะเพื่อที่จะ ขุดนะคะ เพื่อที่จะฝังพลอยลงไปตาม แต่ละจุดให้มันได้ความสมดุลนะคะ ข้างหลังจะเห็นว่ามีรอยขุดสวยงามมากทีเดียวนะคะ ส่วนตรงนี้เป็น ลูกสนนะคะ เรียกว่าลูกสน ลักษณะเหมือนกับลูกสนที่ใช้ ที่ต้นสนเนี่ยนะคะ เหมือนลูกของต้นสน ป้าจะทำโดยการที่มีลวดก่อนนะคะ เส้นลวดเส้นหนึ่ง แล้วก็ฝังเม็ดไข่ปลาลงไปในเส้นลวดเนี่ยนะคะ ซึ่งอันนี้เม็ดโตหน่อยใช้เป็นจี้นะคะ
และที่เรือนไม้เก่าแก่ เชิงสะพานท่าสองอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี ผมก็ได้มีโอกาสรู้จักกับตัวจริงของป้าเนื่อง แฝงสีคำ ช่างฝีมือเก่าแก่ของเมืองเพชร ผู้ที่สืบเชื้อสายช่างทองมาถึง5แผ่นดิน จนกระทั่งบัดนี้ ก็อายุนับได้ร่วม80แล้ว
อายุ79
เป็นช่างทองมานานหรือยังคะ
ในเราจาก60 ปีได้
ตั้งแต่ตอนรุ่นๆเลย มาคุณยายไปเรียนได้ยัง
เพราะว่าปลาเพราะฉันหัดทำท้อง เป็นแล้วก็ ฉันมาแต่งงานนะไม่ได้ทำอยู่ 4-5 ปีแต่ตอนนั้นวันนั้นก็ทำเรื่อยมา ตอนนั้นเราลูกอ่อน <laughs> ก็เล่นมาจากลุง
เรียนวิชาจากไหนคะ
ป้า แล้วก็พี่สาว บ้านติดๆกันนี่
แล้วนานไหมคะกว่าจะฝีมือจะดีอะค่ะ
ก็ 2 ปีแล้วคุณหัดทำเงินก่อน
หัดทำเงินก่อน
หัดทำเงิน แต่เรามันมาหัดทำทองนี่เราหัด ทุกๆอย่าง มันละเอียดอ่อนมากเราทำพวกลูกกระดุมลูกกระลำ แล้วก็พวงเตาลา ก็สร้อยพวกเสาทุกๆอย่างนะเราต้องหัดของโบราณ ตั้งแต่ ลูกสนลูกอะไรนะฉันหัดทำมาตั้งแต่ทีแรกเลย ก็หัดมาตั้งแต่เดิมอ่ะ แล้วทีนี้ก็มันกินเวลาพวกนี้มันละเอียดอ่อน
ถ้าหัดเงินจะง่ายกว่าแล้วคะ
เงินง่ายเพราะอะไรเพราะมันเสียเพราะมันเสียมันบาทละ100เท่านั้นเองไอ้ทองบาทตั้ง 4,000 5,000 มันเสียแล้วมันเสียเลยไม่ใช่นะ
งานทองชิ้นหนึ่งของคุณป้า ต้องใช้เวลาอยู่นานโขเลยทีเดียวครับเพราะทุกๆขั้นตอนต้องทำด้วยมือจากทองเป็นก้อน ก็ต้องนำมาตีให้เป็นแผ่นบางๆสนิทซะก่อน ก่อนที่นำไปดัดเป็นลวดลายต่างๆจึงไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่าลูกค้าของคุณป้าต้องมีความอดทนกันอยู่สักหน่อยขนาดอาจารย์โฉมยงซึ่งถือว่าเป็นลูกค้าประจำมาช้านานกว่า10 ปีก็ยังมีโอกาสได้งานของคุณป้าเพียงปีละชิ้นเท่านั้น ยิ่งในระยะหลังๆในสุขภาพของคุณป้าไม่สู้จะดีนักประกอบกับอายุที่สูงขึ้น จึงทำให้คุณป้า ทำงานได้ช้าลงไปอีก
ก็ทำอยู่3 บาทเนี่ยก็3 บาทช่วยกัน3 คน นะเพราะว่าฉันคนทักฉันไม่กลัวหรอกให้ทำมาเถอะ ฉันทักไว้ ที่ยังว่าเรายอมแพ้ตอนตาเราเจ็บ <laughs> ตาเจ็บเนี่ยเรายอมแพ้ ตอนนี้ฉันไม่กลัวเราทำกลางคืนมันได้เนื้อดีกลางวันนี่หนูหมดไปครึ่งวันแล้วได้นะกลางคืนเราทำงานได้ตั้งเยอะ ที่หมอก็ห้ามให้ฉันทำตอนนี้รู้ไหม ฉันทำได้แต่กลางวัน ตีเป็นลวดไปเลย ต้องตีหนักต้องไปตีช่างยาย ที่ฉันไม่กล้าตีให้หนูดูเพราะว่าเรากลัวกระเทือนตา ทำจำลองแบบให้ดูว่าต้องตีอย่างนี้แล้วคุณต้องแพ้ ครูต้องให้แพ้ให้ใช้มือเนี่ยตีท้องให้แบนเสมอกันนะถึงจะให้ทำท้อง
ป้าเนื่องเล่าให้ผมฟังว่า แหล่งที่มีการทำทองมากๆก็อยู่ในแถบนี้ สมัยก่อนก็มีกันอยู่ 3-4 บ้านที่ยึดอาชีพทำทอง แต่ปัจจุบันนี้ ก็ล้มหายตายจากกันไปซะหมด ที่บ้านของคุณป้าก็มี5 คนพี่น้องที่เรียนมาด้วยกัน แต่จนบัดนี้ ก็เหลือคุณป้าเพียงคนเดียวเท่านั้น ส่วนในบรรดาลูก6 คนของคุณป้า ก็มีเพียงลูกสาวคนเดียวเท่านั้นที่ตัดสินใจลาออกจากงานราชการที่กรมศิลปากรมาช่วยคุณป้า
เดินเดินเข้ามาเดินเข้ามา
คุณยายเห็นฝีมือช่ ช่างทองสมัยใหม่นี่นะคะคุณยายเห็นว่าเป็นยังไงบ้างคะ
เขาก็ดีนี่เรียบร้อยดีแต่ว่าเขามันใช้เครื่อง <laughs> ช่วย เรามันต้องทำได้สี่มือต้องทำได้มือนี่แหละ คุณจะประดิษฐ์อะไรดอกเล็กๆคุณก็ต้องใช้เล็บใช้นิ้วทำแต่คนจีนเขาปั๊บ เขาสำเร็จรูปออกมาเลยเราทำสู้เขาไม่ได้หรอก
ก็ทำไวกว่า
ไฟฟ้าเขาสำเร็จเลยเขากดปุ๊บมันก็เป็นดอกมาได้อย่างเราต้องมาจัดเก็บจัดอะไรหนูดูเป็นดอกในรูปประดำเห็นต้องเอา ปักชีพมัน
เมื่อได้มาพบกับป้าเนื่องแฝงสีคำ ผมก็พบว่าตัวผมเองได้รู้ซึ้งถึงความแตกต่างระหว่างคุณค่าของเนื้อทอง และคุณค่าของศิลปะบนเนื้อทองแล้ว ในขณะที่ความสำคัญของทองในฐานะโลหะธาตุ ยังคงมีอยู่นับแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน คุณค่าของศิลปะ กลับลดน้อยลงไป อย่างน่าเสียดาย สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมไม่เคยสังเกตมาก่อน แม้ว่าจะได้เดินเข้าไปดูในร้านทองหลายร้านมาแล้วเพราะสิ่งที่ผมพบก็คือ งานฝีมือที่มีมาตรฐานอยู่ในระดับเดียวกันทั้งสิ้น น่าเสียดายจริงๆที่สภาวะความจำเป็นทางเศรษฐกิจ ความเร่งรัดของเวลา ที่ต้องต่อสู้กับดีมานด์ของลูกค้าในแต่ละวัน ได้ทำลายศิลปะที่มีอยู่ ไปจนหมดสิ้น อย่างช่วยเหลืออะไรไม่ได้ มรดกใหม่ในวันนี้ จึงหวังเพียงแค่นำเสนอ ความอลังการแห่งศิลปะบนเนื้อทอง ให้ท่านผู้ชมได้ชื่นชมไว้เท่านั้นแหละครับ และถ้าหากว่าเลือดของความเป็นศิลปินของคนไทยจะยังคงมีอยู่ บางที ในวันพรุ่งนี้ อาจจะมีคนรุ่นใหม่ ลุกขึ้นมา ทำอะไรบ้างก็ได้